สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel นะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักกันต่อนะคะ ถึงธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด มาดูกันว่าชาวธาตุลมนะ มิถุนตุลกุม ความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้าง เปิดปีใหม่มาเป็นยังไงบ้างคะมาถึงตอนนี้เรามาดู energy ความรักกันต่อนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะไหนก็ตาม โสด ไม่มีใครเลย มีคนคุยแอบชอบความสัมพันธ์อีหยังวะ หรือว่ามีคู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมหรือเปล่าอะลองเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบราศีอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อน ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน และถ้าอยากจะดูราศีแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะกับอีกแบบหนึ่งที่เปิ้ลเน้นเหมือนกันคือถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆค่ะแนะนำให้หาลัคนาค่ะ เปิ้ลมีสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้อ่ะยึดลัคนากับวันเกิดสองอย่างเป็นหลัก ส่วนใครอยากจะยึดราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากนะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้วิธีการที่ดีที่สุดคือดูเป็นแนวทางไกด์ไลน์ค่ะ ถ้าเกิดเรื่องราวที่เปิ้ลพูดเออมันใกล้เคียงกับสถานการณ์ชีวิตของเราเนี่ย แล้วมีข้อคิดมีอะไรสามารถเอาไปปรับใช้ได้ก็ยินดีมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะ หรือว่ากด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปก็แล้วกันนะคะ ไพ่ที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิม Tarot นะคะ Love Story Oracle นะ แล้วก็ Correct Emotion Card อันนี้ของเปิ้ลเอง ยังมีจำหน่ายอยู่ดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็ไพ่คู่บุญนะ มาเราเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญเหมือนเดิม เรามาดูกัน energy ของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้าง ขออภัยในความเสียงแหบแห้ง ช่วงนี้ป่วยนะคะ แต่ก็ยังอยากจะทำคลิปเนาะ พักผ่อน อาไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะชิลๆ อยู่ในช่วงของการพักผ่อน ช่วงในการของการพักร้อนต่างๆก็ได้ หรือบางคนบอกจะพักลงพักร้อนอะไร เพิ่งลาปีใหม่มา เพิ่งจะได้กลับมาทำงานเนาะ แปลว่ามันอาจจะยังเป็นช่วงที่หน่วงหน่วงยังไม่ได้เดินหน้าเต็มที่ ยังรู้สึกแบบเออยังอยู่ในช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองปีใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะและแถมในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันยังเป็นช่วงตรุษจงตรุษจีนอีก มันก็ยังดูเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองถูกปะเราก็เลยอาจจะยังชิลๆยังไม่ได้เดินหน้าเต็มที่ก็ได้นะ หรือเราอาจจะมี plan ไปเที่ยวกับแฟนอ่าไปพักผ่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าเป็นช่วงที่เราอยู่กับครอบครัวเนาะสำหรับคนโสดคนที่แบบเออเราไม่ได้มีแฟนมีคู่คุณก็อาจจะอยากอยู่บ้านช่วงนี้อยู่บ้านเยอะอ่าเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับคนในครอบครัวไม่ค่อยได้ออกไปไหนอ่ะแบบนี้ก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใบนี้มันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเรามาเริ่มกันที่ Character Emotion ก่อนมาดูกันได้นะคะว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างใครสนใจอยากได้อย่าลืมนะกดที่ตะกร้าได้เลยนะมีจำหน่ายอยู่นะจ๊ะอ่ะมา energy ของคุณในช่วงนี้นะเป็นยังไงเอ่ยคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะไพ่บอกว่าคิดเยอะคิดมากน้อยเก่งตายละเหมือนคนธาตุดินเลยจู้จี้ขี้บ่นจริงเหมือนคนธาตุไฟสิไม่ใช่เหมือนคนธาตุดินเหมือนคนธาตุไฟหัวโบราณอารมณ์ artist รสนิยมดีสะอาดสะอ้านมีความคล้ายกับคนธาตุไฟมากเลยเมื่อกี้เพิ่งทำธาตุไฟจำไม่ได้นะว่าทำคลิปอะไรไปนะคะอ่ะแสดงว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะเหมือนเรามีเรื่องให้เราต้องคิดเยอะคิดมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะไปไหนแบบมีความติดมีความอยากเก็บเนื้อเก็บตัวเนาะมีความแบบอยากอยู่นิ่งๆกับตัวเองเป็นไปได้มันก็เลยขึ้นมาใบนี้เนาะว่าพักผ่อนเพราะว่าเราอาจจะมีเรื่องให้ครุ่นคิดเยอะมีเรื่องให้เราเหนื่อยล้ามาจากหน้าที่การงานก็ได้บางทีพอเราทำงานหนักนู่นนี่ถ้ามันไม่ได้เป็นช่วงชิลนะเราก็อาจจะรู้สึกว่าถ้ามีเวลาว่างเราอยากนอนเราอยากพักผ่อนเราไม่อยากคิดเยอะคิดมากนะอยากอยู่เฉยๆอยากแบบไปทำอะไรที่เราอยากทำมีโลกส่วนตัวของตัวเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน energy ไม่แย่นะ energy ค่อนข้างดีเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพลังงานทั้งหมดนี้มันจะลิงก์กับแต่ละสถานะอย่างไงบ้างนะคะมาเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยทาโร่นะโสดแบบโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนชอบคนคุยก็ได้อะมาดูกันค่ะคนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ energy ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมความรักจะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เจอใครเลยไหนมาดูซิไพ่บอกว่าห้าถ้วยอ้าวผิดหวังเสียใจอะไรมาเนี่ยคิดเยอะคิดมากน้อยเก่งจริงๆด้วย Justice นะ Queen ถือไม้หกดาบ Wheel of Fortune ค่ะแล้วก็สองดาวมีความคิดเยอะคิดมากมากๆจริงๆดูไพ่ใบนี้สิเห็นไหมปิดตาเลยแบบนี้นะมองว่าคนธาตุลมถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทอ่ะมันอาจจะไม่ได้เรื่องความรักก็ได้เนาะเราอาจจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจเราอาจจะมีความคาดหวังในเรื่องของหน้าที่การงานใดๆก็ได้นะอะไรที่คุณคาดหวังอยู่แล้วมันดันเฟลมันดันเป็นไม่มันดันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเป็นไม่ได้หมดเลยเนาะมี Queen ถือไม้มี Justice ถ้าเรามุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราอาจจะคาดหวังการโปรโมทเลื่อนขั้นได้งานใหม่หรือใดๆก็ตามแต่ว่ามันอาจจะยังมีความไม่แน่นอนเนาะมันมีความแบบไปเรื่อยๆอ่ะมันยังไม่ได้ดูโดดเด่นมันเหมือนแบบเนี่ยไพ่พักผ่อนมันก็อาจจะหมายถึงไพ่ของการที่มันดำเนินไปเรื่อยๆเนาะมันไม่ได้ดูมีความคืบหน้าหรือว่า มีการประสบความสำเร็จหรือว่าเฉลิมฉลองอะไรแบบมากมายขนาดนั้นเนาะก็เลยมองว่าถ้าเกิดคุณโสดสนิทแบบไม่ได้สนใจความรักเลยนะเราไปหมกมุ่นในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆที่เราคาดหวังใช่ไหมแต่มันยังดูหน่วงหน่วงมันยังดูไปเรื่อยๆมันยังดูไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมันก็เลยทำให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วก็ทำให้คุณท้อรู้สึกแบบไปต่อหรือจะพอดีอะไรแบบเนี้ยก็ได้ในสิ่งที่คุณทำอยู่เนาะมันมีความไม่แน่นอนมันมีความแปรปรวนในอารมณ์ของคุณค่อนข้างเยอะเนาะแต่ถ้าเกิดมาเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หลายๆคนก็อาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาเนาะอกหักผิดหวังไปเจอคนที่แบบอ้าวเพิ่งรู้ว่าเขามีแฟนแล้วหรือว่าเลิกรากับแฟนมาหรือว่าไปเป็นคนคุยแต่ว่าดันไปรู้ความจริงมาว่าเขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่ามาคุยกับเราเล่นๆหรือว่ามันมีความไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะคุณก็เลยพยายามอยู่ในช่วงของการพยายามจะ move on นะคะพยายามจะแบบ heal ตัวเองนะแต่ถามว่ามันก็ยังกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ถ้าถามว่า move on ไหมมันก็มีความพยายามจะ move on นะคะแต่ว่ามันเหมือน move on เป็นวงกลมเนาะก็อาจจะยังไม่เคลียร์ energy มันก็ยังคงแบบลังเลว่าแบบจะรอหรือจะพอดีตกลงตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาคิดอะไรตกลงมันจบจริงๆแล้วหรอหรือใดๆก็ตามเนาะ energy ของความดิ่งความเสียใจยังมีอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ใครที่เพิ่งผิดหวังเสียใจอกหักในเรื่องความรักมาเปิ้ลคิดว่าไปโฟกัสในเรื่องงานก่อนนะ energy ไม่ได้พร้อมหรอกที่จะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครเนาะเราอยากอยู่นิ่งๆตอนนี้พลังงานมันยังอบอวลกับคนเก่ามากกว่าว่าจะเอายังไงดีตกลงมันจบจริงๆหรอเราจะ move on ยังไงคือทำ energy ตัวเองให้หลุดออกจากการ เศร้าโศกเสียใจให้ได้ก่อนแล้วก็ move on ออกมาให้ได้จริงๆก่อนพอดีขึ้นรักตัวเองมากขึ้นแล้วเราค่อยคิดถึงการมีความสัมพันธ์ใหม่เนาะเพราะฉะนั้นใครที่แบบเพิ่งผิดหวังมาเปิ้ลคิดว่าเราเลยไปโฟกัสที่งานที่เงินไปทำอะไรของเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวชีวิตหรือว่าอารมณ์เวลามันจะทำให้เราค่อยๆดีขึ้นเนาะพอดีขึ้นแล้วเราค่อยอ่ะถ้าเกิดเจอคนที่น่าสนใจเราค่อยเปิดใจยังไม่ต้องไปรีบคว้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะเพราะคุณจะรู้สึกแบบอารมณ์มันไม่นิ่งอ่ะถ้าคุณคุณคว้าใครเข้ามาคุณก็จะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่ความรักที่ตอบโจทย์คุณอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ค่อยเป็นค่อยไปอกหักอยู่ไม่สบายใจอยู่แล้วก็ทำงานหาเงินของเราไปก่อนนะประมาณนี้จะดีที่สุดเพราะฉะนั้นคนโสดดูแล้วโสดต่อไปก่อนนะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะคำแนะนำสักหนึ่งใบให้คนโสดธาตุลมนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณเอ๋ย ไพ่บอกว่า control อะคุณอาจจะรู้สึกนอยรู้สึกไม่โอเคเพราะคุณอาจจะอยากควบคุมสถานการณ์ก็ได้หลายๆคนอะเรามีความสัมพันธ์เราคาดหวังในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเนาะในเมื่อเราควบคุมความสัมพันธ์ไม่ได้มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกเศร้ารู้สึกผิดหวังรู้สึกอกหักอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหรือเราไปเจอความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนาะที่เขามาควบคุมเราเข้ามาบังคับเรานู่นนี่นั่น ก็มันดูเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโอเคเนอะเปิ้ลก็มองว่าถ้าตัวเราเองที่เป็นคนอยากควบคุมสถานการณ์มันไม่มีอะไรหรอกที่มันเป็นเรื่องที่แน่นอนนะทุกอย่างบนโลกมันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่มีแต่ความไม่แน่นอนนะเราก็ต้องทำใจให้เข้าใจค่ะว่าเราอยู่กับปัจจุบันเนอะทำทุกวันให้ดีที่สุดถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นของเรา มันก็จะมีการวนมีการพัฒนาสามารถสานสัมพันธ์ได้แต่ว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาเนอะรีบก็ไม่ได้ด่วนก็ไม่ได้เพราะเราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้เนอะเราก็เลยต้องปล่อยวางเพราะไม่งั้นเราคาดหวังมากเราก็จะผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรที่คุณคาดหวังเนอะพอเราคิดว่าเราอยากจะควบคุมมันอะในเรื่องที่เราควบคุมมันไม่ได้คุณก็จะเกิดความน้อยความผิดหวังเสียใจได้ง่ายนะหรือถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามาแล้วเขามากดดันเราทำให้เราเป็นทุกข์อะเปิ้ลก็มองว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องพิจารณาเนอะว่าดีแล้วไหมที่เราเดินออกมาเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไปก็มีแต่ทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่มีความสุขเดินหน้ารักตัวเองมากๆแล้วพอเราปลดปล่อย energy move on ได้เราจะได้ไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ที่มันมีความเท่าเทียมกันก็น่าจะมีความสุขมากกว่าหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือฝากให้คิดก็แล้วกันอ่ะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมนะมาดูกันค่ะว่าความรักของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไหมหรือสถานการณ์ช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมนะเป็นไงเอ่ยมา Justice Queen ถือไม้ Wheel of Fortune ห้าถ้วยโอ้คล้ายๆกับคนโสดเลยนะนี่สับไพ่แล้วนะเจ็ดถ้วยค่ะแล้วก็หนึ่งเหรียญอะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถามว่าคุณยังโอเคกับความสัมพันธ์นี้ไหมก็ยังอยากได้แหละแต่มันมีความคิดเยอะคิดมากจริงๆเนาะเหมือนที่ Correct Emotion Card บอกเปิ้ลก็เลยต้องบอกเขาว่าเราต้องปล่อยไหลๆนะเราอาจจะยังควบคุมอะไรไม่ได้มากการที่เราไปคิดไปนอยในเรื่องอดีตคิดถึงอนาคตมากจนเกินไปอ่ะคุณจะเครียดเพราะว่ามันมีเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของความฟุ้งเนาะมีแบบเป็นไพ่ของการที่แบบเขาทำไมอะไรยังไงเขาแบบทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเขาหายไปนู่นนี่นั่นมันอาจจะมีความฟุ้งซ่านในตัวคุณเองเยอะบวกกับห้าถ้วยมันจะรู้สึกดิ่งรู้สึกดาวรู้สึกน้อยใจรู้สึกอะไรก็ได้มันเป็น energy ของความคิดเยอะคิดมากค่ะแล้วมันก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคอะเหมือนอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันไม่นิ่งเนาะมันไม่ปลอดภัยเออประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปพูดเหมือนคนโสดเลยค่ะกลับไปดูคนโสดก็ได้ว่าเราไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของอ่าหน้าที่การงานการเงินอะไรก่อนก็ได้ถ้าเกิดความรักของเรามันอาจจะยังไม่พอดีมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาอาจจะเรางานยุ่งเขางานยุ่งเวลาความสัมพันธ์ในการจะพัฒนามันก็อาจจะยังติดขัดอยู่หรือด้วยระยะทางหรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนอะแต่ละคนไม่เหมือนกันจากไพ่อะมันไม่เห็นชัดหรอกว่าอะไรแต่เห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีความไม่แน่นอนมันยังมีความแบบ ห้าส สิบห้าสิบ อะมันอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ รวมถึงอารมณ์ของเราที่มีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีความคิดเยอะคิดมาก มีความแบบทำไมมันพัฒนาช้าทำไมไม่พัฒนานู่นนี่นั่น มันก็ทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เปิ้ลก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้พักในเรื่องของความรักก่อนก็ได้เนอะไปโฟกัสในเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น รวมถึงไปใช้เวลากับอะไรก็ได้ที่เราชอบ ที่ไม่ใช่ความรัก ที่ไม่ต้องเป็นการคิดวนๆเนอะเราจะได้เหมือนรู้สึกมั่นคงในตัวเองมากขึ้น รู้สึกปลอดภัยในตัวเองมากขึ้น เวลาเราคิดถึงความรักวนๆอะแล้วมันมันไม่ได้ดั่งใจ มันจะมีความดิ่ง ความฟุ้งซ่าน ความอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับ แล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุขนะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำละกัน เปิ้ลไม่ได้เห็นว่า energy ของการคุยของคุณสองคนอ่ะ มันจะขาดหายไป มันอาจจะมีมาบ้างหายบ้างมาบ้างหายบ้าง ไม่ได้สม่ำเสมอ แต่ถามว่ามันจะมีโอกาสวนเวียนกลับมาพูดคุยไหม มีเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่าเราก็อย่าเพิ่งไปนอยเยอะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออฉันอยากได้ความชัดเจนแล้วอ่ะ คือคุยมานานแล้วเมื่อไหร่มันจะแบบพัฒนาได้สักที พอมันขึ้นมาเป็นหนึ่งเหรียญอะความสัมพันธ์เนี้ยมันถามว่าพัฒนาได้ไหม มันมีโอกาสพัฒนาได้นะ แต่ไพ่ก็บอกว่าพัฒนาช้ามาก แล้วมันก็ต้องใช้การคิดแบบให้มันถี่ถ้วน บวกกับความสัมพันธ์มันยังมีความไม่แน่นอน ด้วยเหตุผลใดๆ ทั้งอารมณ์เราเองด้วยเนาะ ก็ไม่เหมาะกับการจะตัดสินใจอะไรในช่วงจังหวะเวลานี้ เพราะอารมณ์เราค่อนข้างจะสวิงเยอะ ก็แนะนำว่าก็คงความสัมพันธ์นี้ไปก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่เดือนหน้าเนอะ เมื่ออารมณ์เรามั่นคงมากขึ้น เราคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นอ่ะ มันถึงจะเหมาะกับการตัดสินใจ ถ้าเวลาเราตัดสินใจอะไรที่จริงจังสำหรับตัวเราเองเนาะ แต่ว่าอารมณ์เราไม่นิ่งอ่ะ มันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยไม่แนะนำให้คุณตัดสินใจอะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะเวลานี้นะ พยุงพยุงไปก่อน เขาคุยกับเราเราก็คุยไป ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะ ถ้าเขายัง ถ้าเขาหายไปเขาไม่ได้คุยกับเรา คุณก็ไปทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของคุณไป ประมาณนี้นะ แล้วก็พยุงไปก่อน แล้วเราว่ากันใหม่เดือนหน้าว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ หนึ่งใบ ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่า ดีดออกมาเยอะไปนะ เอาใหม่ ไพ่ออกมาบอกว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลม Friendship อ่า เห็นไหม มันมีความกอดคอกัน ไม่ถึงบอกว่ามันยังไม่มีการเลิกราหรือไม่คุยกันหรอก ถ้าเกิดใครหายไปเดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมา ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความเป็นเพื่อน อาจจะมีความรู้จักกันมายาวนาน มันก็เลยต้องคิดเยอะคิดมากในการจะพัฒนาความสัมพันธ์ ก็เป็นไม่ได้ แล้วก็มันก็มีความผูกพันเนาะ คือบ้ารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความผูกพัน เพราะฉะนั้นมันค่อยเป็นค่อยไปได้ แล้วมันก็ตัดไม่ขาด ถ้าเกิดเรากลัวว่าเฮ้ยตอนนี้มันเงียบหายไป มันมีอุปสรรคปัญหาหรือเปล่า หรือว่าเราจะไม่ได้คุยกันอีกแล้ว ยังไงก็ตามความสัมพันธ์นี้เนาะ มันขึ้นมาว่าเป็น friendship อะเปิ้ลก็อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเป็นมิตรภาพ มันเป็นความรู้สึกที่หวังดีต่อกัน ไม่ได้เห็นว่ารู้สึกไม่ดี แต่ว่าโอเคมันอาจจะยังก้าวข้ามความเป็นเพื่อน ไปแบบมากๆไม่ได้ มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอเคคนนี้แหละคู่รักคู่ครองหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีความผูกพันไง มันมีความอยากไปต่อ มีความอยากให้มีความเข้าอกเข้าใจ แชร์ความรู้สึกห่วงใยถ้าเกิดคุณสามารถแชร์ทุกข์แชร์สุขร่วมกันได้อะเปิ้ลก็คิดว่ามันก็สามารถพัฒนาได้ในอนาคตเนาะมันเลยจำเป็นต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะจาก energy มันไม่แย่นะเออมันไม่แย่แต่แค่ว่ามันไม่หวือหวามันไม่ได้ดูแบบ เออพัฒนาอย่างรวดเร็วมันไม่ได้ดูสวีทหวานอะไรขนาดนั้นเนาะก็เลยคุณก็เลยอาจจะคิดเยอะคิดมากไปไม่ได้ไม่อยากให้คิดแบบนั้นแต่ว่าไพ่มันไม่แย่แค่อารมณ์เรานี่แหละที่มันฟุ้งซ่านแปรปรวนคิดเยอะคิดมากนอยจนเกินไปนะคะอันนี้ก็เตือนไว้ก็แล้วกันโดยรวมถือว่าไม่แย่เดี๋ยวเราว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนาะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็ได้คนธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะความรักของคนมีคู่แล้วในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นยังไงบ้าง นะคะคนมีคู่แล้วนะคะจังหวะเวลานี้ความรักเป็นยังไงบ้าง คนธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมมีคู่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้แต่บอกคนอื่นได้เนอะพอคนถามก็บอกเออมีแฟนแล้วคนนี้เป็นแฟนฉันอะไรแบบนี้นะ คิงถือถ้วยอ่ายังมีความรักอยู่ตรงนั้นนะเก้าดาบคิดเยอะคิดมากจริงสิบดาบ หนึ่งเหรียญ Justice นะ Hierophant อะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะมันยังมีความรักอยู่ตรงนั้นนะเปิ้ลบอกแบบนี้แต่ว่ารักมากมันก็มีเรื่องให้เจ็บปวดผิดหวังเสียใจมากถ้าเกิดคุณคาดหวังเยอะเนาะช่วงจังหวะเวลานี้เปิ้ลเลยมองว่าคุณก็เลยยังไม่อยากตัดสินใจหรือทำอะไรที่มันบุ่มบามก็แล้วกันก็เลยอยากจะนิ่งๆพักรบพักใจอะไรแบบนี้ก่อนใครที่ในความรักความสัมพันธ์นะมีปัญหาให้คุณคิดเยอะคิดมากอ่ะเปิ้ลคิดว่าคุณจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่แล้วก็อยู่ในช่วงของการทบทวนว่าจะทำยังไงดีเนาะว่าจะเอายังไงดีซึ่งก็ต้องบอกเขาว่ามันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในการคิดพิจารณาไม่อยากให้คุณเร่งรีบจนเกินไปเนาะแต่เท่าที่เปิ้ลเห็นนะคุณก็ไม่ได้ใช้อารมณ์นะแต่ว่ามันมีความคิดเยอะคิดมากว่าเราจะจบจริงๆหรอสมมุติถ้าเกิดมันไปต่อไม่ได้จริงๆเนาะคือมันจะมีการคิดวนไปวนมาแล้วก็ชั่งใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำยังไงมันถึงจะดีที่สุดสำหรับเราสองคนไปไม่ได้คุณจะมีความคิดแบบผู้ใหญ่นะคุณจะไม่ได้คิดอะไรที่มันแบบวู่วามแต่ว่านั่นแหละมันจะค่อยๆคิดว่าความสัมพันธ์ของเรามันควรจะไปต่อในรูปแบบของคู่รักหรือว่าเราควรจะจบแล้วเริ่มต้นมิตรภาพในเชิงแบบเป็นพ่อแม่ของลูกในกรณีมีลูกหรือว่าเป็นเพื่อนกันหรือใดๆก็ตามเป็นไปได้นะที่คุณจะรู้สึกแบบนั้นอันนี้ in case ของคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์เยอะๆ toxic มากเลยรู้สึกว่าอยากจะจบความสัมพันธ์อยากจะเลิกอยากจะแบบ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้วก็มันจะจบด้วยดีนะมันใช้คำนี้คือถ้าเกิดความสัมพันธ์มันมาถึงทางตันมันไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเขาเขาไม่รักคุณแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาอุปสรรคจนมันไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยคุณก็จะเข้าใจกันป้าหนึ่งบอกว่าถ้ามันมีการเลิกกันจริงๆเนี่ยมันจะเลิกกันแบบ เข้าใจอืมใช้คำนี้แล้วกันนะไม่ใช่ว่ามันไม่เจ็บปวดนะเพราะไพ่สิบดาบมันเป็นไพ่ของความเจ็บปวดมันอาจจะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานเราพยายามจะปรับจูนแก้ไขมาหลายรอบละและสุดท้ายมันก็ไม่สามารถแก้ไขได้ก็เป็นไม่ได้มันจะมีอยู่ สองกลุ่มกันแล้วกันนะกลุ่มที่แบบโอเคตัดสินใจได้ละว่าเราจะจบความสัมพันธ์หรือยังไม่พร้อมอะรู้ทั้งรู้นะแล้วก็ toxic มานานแล้วก็เจ็บปวดแต่ก็ยังยังตัดสินใจไม่ได้ยังรู้สึกไม่หนักแน่นพอก็ยังพยุงไปต่อ energy ช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงแบบเอออยากพักอยากอยู่เฉยๆยังไม่อยากคิดอะไรเยอะแต่หัวมันก็คิดอะเนาะแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะ action ทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้จะไปต่อแบบไหนดีจะเลิกกันจริงๆหรอหรือว่ามันจะยังไงดีเป็นไปได้อันนี้เฉพาะเคสของคนที่ความสัมพันธ์มีปัญหาก่อนนะแต่ถ้าเกิดใครความสัมพันธ์ไม่มีปัญหามันอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นเข้ามาทำให้คุณว้าวุ่นใจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของสุขภาพความเจ็บปวดอะไรต่างๆเนอะความคิดเยอะคิดมากในเรื่องอื่นๆนะเรื่องครอบครัวเรื่องการเรียนเรื่องการสอบเรื่องการงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ใดๆก็ตามเราก็อาจจะต้องบริหารจัดการอารมณ์ให้ดีเพราะไม่งั้นเราก็จะเอาความเครียดมาใส่ในความสัมพันธ์ได้อาจจะนำความเครียดกลับเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่บ้านแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันคือ energy มันค่อนข้างจะเจ็บปวดเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตีความในเชิงว่าหนึ่งเลยเมื่อกี้พูดไปชัดๆว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์เป็นหลัก แต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคคู่ของคุณอะรักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็อาจจะมีเรื่องให้เครียดตัวคุณเองอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องของการอ่าเรื่องการงานโดนออกจากงานเรื่องในที่ทำงานมีปัญหาเรื่องการเรียนการสอบหรือว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนอนไม่ค่อยหลับนู่นนี่แล้วก็เจ็บป่วยอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จับมือกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันถ้าเกิดความสัมพันธ์ดีอยู่อ่ะมีปัญหาเรื่องอื่นอ่ะเปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดคุณสองคนจับมือกันแน่นพอเราจะพร้อมที่จะช่วยเหลือกันแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันได้เนาะแต่ถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะมันก็จำเป็นจะต้องคิดทบทวนแหละว่าเราจะแก้ปัญหายังไงซึ่งเปิ้ลเท่าที่เปิ้ลเห็นอะปัญหามันค่อนข้างจะยืดเยื้อยาวนานแล้วก็หาทางออกได้ยากหลายๆคู่มันก็เลยกลายเป็นว่าในเมื่อถ้ามันมีปัญหาแบบนี้แล้วมันเลือกที่จะไปต่อได้ยากเนี่ยคุณก็อาจจะเลือกที่จะจบเนาะมันแค่รอเวลาค่ะบางคนจบได้เลยบางคนก็อาจจะต้องยังรอเวลาไปก่อนคือยังตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดเนอะก็แบบเอองั้นก็ไปเป็นแบบนี้ไปก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ในเดือนถัดๆไปอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะขอให้การตัดสินใจทุกอย่างของคุณออกมาในทางที่ดีที่สุดกับทั้งตัวคุณแล้วก็กับคู่ของคุณก็แล้วกันนะคะต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบคนมีคู่ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะ ถ้าคู่ของคุณความสัมพันธ์ดีคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณเลยนะคะเพราะอันนี้มันขึ้นมาค่อนข้างชัดในเรื่องของ อุปสรรคปัญหานะถ้าเราแบบโอ๊ยรักกันดีไม่ต้องมาดูนะไม่ใช่ดวงคุณนะคะ Hope อ่าเห็นไหมคุณยังมีความหวังนะ คนที่ยังตัดสินใจไม่ได้บางทีเราคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความรักหวานชื่นของเราเราก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันจะจบจริงๆหรอมันแบบเสียดายเวลาอะไรแบบเนี้ยเอาก็เป็นไปได้เนอะหลายๆคนที่ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณก็ยังแบบประวิงเวลาเนอะแบบเอองั้นก็ดูไปอีกหน่อยนึงอดทนไปอีกหน่อยนึงถ้าคุณยังอดทนไหวอะเปิ้ลก็ถือเป็น free will ของคุณในการที่จะเลือกสิทธิ์ของตัวเองเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่ากับคนนี้มันไปต่อไม่ได้ละเราก็อยากจะจบความสัมพันธ์เพื่อไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนที่เราจะสามารถรัก แล้วก็มีความหวังกับความรักเนื้อคู่จริงๆคนที่จะทำให้เรามีความสุขจริงๆก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณอยู่ด้วยความหวังนะจะเป็นการหวังกับความสัมพันธ์เดิมหรือเราจะเดินหน้ากับตัวเองเพื่อไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ที่น่าจะดีกว่านะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันเป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกันนะคะยังไงก่อนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีเปิ้ลจะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย